โค้งสุดท้ายแล้วนะคะสำหรับการรับสมัครคู่สมรสค่ะ คู่สมรสของอสม อสส สามารถสมัครเป็นสมาชิก ฌกสอสม ได้จนถึงวันที่ 30 มิถุนายน 2568 นี้นะคะ อันนี้ก็ใกล้แล้วนะคะ รีบๆเข้านะคะสำหรับท่านที่ยังไม่สมัครเผื่อเหลือเผื่อขาดเผื่อเอกสารไม่ครบ จะได้มีเวลาแก้ไขค่ะ รีบไปขอใบรับรองแพทย์ แล้วก็เตรียมเอกสารไปให้ครบตามที่สมาคมแจ้งไว้นะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากนะคะ ก็จะมีว่าท่านจะต้องจดทะเบียนสมรสมาแล้วอย่างน้อย 2 ปี แล้วก็มีใบรับรองแพทย์ เป็นโรคอะไรก็ให้คุณหมอลงไปตามนั้นเลยนะคะ ส่งได้ไหม ถ้าเกิดว่ามีโรคประจำตัวส่งได้ค่ะ สมาคมจะเป็นคนพิจารณาเองนะคะว่า เขาจะรับสมัครหรือไม่รับสมัครค่ะ สำหรับคู่สมรสสมัครได้แค่ครั้งเดียวนะคะ ก็คือถ้าแฟนของนางกอไก่ สมมตินางกอไก่เป็นอสมนะคะ ถ้านางกอไก่เคยพานายขอไข่ไปสมัครแล้ว ซึ่งนายขอไข่เป็นคู่สมรสเป็นสามีของนางกอไก่เมื่อหลายปีก่อน ซึ่งเคยสมัครแล้วตั้งแต่ปี 65 คราวนี้ นางกอไก่ก็มีการหย่าร้างหรือ แยกทางกันแยกกันอยู่หย่าทะเบียนสมรสแล้วนางกอไก่ก็เลยไปจดทะเบียนสมรสกับผู้ชายอีกคน ซึ่งเป็นสามีคนที่สอง เป็นนายคอควายนะคะ นางกอไก่จะพานายคอควายไปสมัครอีกไม่ได้นะคะ เพราะว่าคู่สมรสของนางกอไก่จะสมัครได้แค่ครั้งเดียวค่ะ ดังนั้นคนที่สมัครไม่ได้ ก็รับรู้ไว้นะคะ แล้วคนที่หลุดจากการ ส่งงวด ไม่ใช่สิเนาะไม่เรียกว่าส่งงวด คนที่หลุดจากการสมัครครั้งก่อน ไม่มีเงินให้หักสุดท้ายก็หลุดไปเลย รอบนี้ก็ต้องรอให้ครบ 2 ปีถึงสมัครได้นะคะ ส่วนคนที่สมัครใหม่ในรอบนี้นะคะ คู่สมรสของอสม หรืออสส จะต้องมาหักในบัญชีของอสส หรืออสม เท่านั้นนะคะ สมาคมก็ เหนื่อยที่จะฟังว่าท่านลืมเอาเงินไปใส่บัญชีส่งเงินมาทีหลังอะไรแบบนี้มันจะยุ่งยากไปหมดนะคะ ตอนนี้ก็ให้หักกับบัญชีคู่สมรสเท่านั้นนะคะ ส่วนคู่สมรสเดิมคนที่มีปัญหาสมาคมบังคับให้ต้องมาหักกับคู่สมรสที่เป็นอสมนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีปัญหาอย่างเช่น คู่สมรสของเขาก็ คนละบัญชีกับอสมอยู่แล้ว แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเลย จะต้องมารวมหักกับอสมไหมไม่ต้องนะคะ แต่ถ้าใครที่มีปัญหาว่า ก็ไม่ค่อยสม่ำเสมอหรอก หรือใครที่สม่ำเสมอดี แต่อยากมารวมหักกับคู่สมรสตั้งนานแล้ว แต่ก่อนเขาไม่ยอม ตอนนี้เขายอมแล้วนะคะ ท่านแม้ว่าจะส่งงวดได้ดีอยู่ แต่อยากจะมาร่วมหักได้เลยค่ะ ก็ไปจัดการได้เลยนะคะ